สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้นะโอ๊ตยังไม่ได้อาบน้ำอะไรนะ คือบอกให้ก่อนคุณจะได้รู้ว่าสภาพโอ๊ตเป็นอย่างนี้โอ๊ตกบเกลื่อนความซกมกของตัวเองนะคะ <laughs> มีข้อความที่จะเอามาอ่านให้ฟังนะคะ เป็นการฝึกออกเสียงแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ไม่แปลนะ ไม่แปลทำความเข้าใจโอ๊ตทำช่องของโอ๊ตเนี่ย เน้นการฝึกออกเสียงการพูดปรับโทนนะคะ แล้วก็มีอ่านข้อความบ้าง อ่านบทความบนอินเทอร์เน็ต หาหนังสือมาอ่านอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ในช่องนี้นะ แล้วก็มีการอธิบายให้ ส่วนใครที่อยากจะฟังแบบไม่มีภาษาไทยแปล คุณต้องไปดูที่ช่องอีก2ช่องก็คือช่อง Oat Reads นะคะ เป็นช่องที่อ่านนิทานเด็ก อีกช่องหนึ่งคือ Oat Reads English ก็คืออ่านบทความและก็เรื่องสั้นยาวๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ไม่มีแปลไม่มีพูดภาษาไทยนะคะในช่องนั้น เช้านี้เนี่ยมีข้อความใน Facebook ข้อความหนึ่งเป็นข้อความ <laughs> ขำๆตลกผมก็เลยเอามาอ่านให้ฟังแล้วก็ได้ทำการแปลความหมายที่พจน์เข้าใจ ไม่ได้แปลจากคำนะ เป็นการทำความเข้าใจว่าข้อความเนี่ยเขาบอกอะไรฉันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแปลออกมาเป็นภาษาของเรา คือเปลี่ยน transfer จากภาษาอังกฤษ English to Thai เป็นภาษาไทย อยู่ที่ว่าแต่ละคนน่ะจะใช้คำพูดแบบไหนของตัวเองอะนะ คือบางครั้งเนี่ยความเข้าใจในภาษาไทยของเราเองเนี่ยแต่ละคนก็จะเข้าใจแตกต่างกันในการที่จะเลือกใช้คำอะนะ แล้วโป้เนี่ยคิดว่าโป้จะไปหาเป็นพวกโค้ดเขาเรียกโค้ดก็คือเป็นข้อความจำนวนสั้นๆเอามาฝึกอ่าน เพราะโป้เคยอ่านอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ไปหยิบยกมาบ่อยๆนะ แล้วจะเลือกเอาที่ขำๆไปเสิร์ชหา ถ้าขำๆจะเอามาฝึกอ่านแล้วก็ฝึกทำความเข้าใจเป็นภาษาของเราว่าข้อความเนี้ยเขาบอกอะไร เวลาเราอ่านสิ่งที่เรามีความรู้สึกชอบแล้วก็สนุกแล้วก็ตลกเราจะมีความรู้สึกอยากที่จะเรียนรู้นะคะงั้นมาดูกันเลยนะคะ ข้อความนี้เนี่ยพวกก็ได้มาจากใน Facebook ของคนคนหนึ่งอ่ะเขาก็โพสต์ไว้โพสต์ไปอยู่ในกลุ่มงานฝีมือฝรั่งหลายกลุ่มก็คงมีจำนวนนั้นนั่นแหละ เขาบอกว่า A police officer came to my house and asked me when I was between 5 and 6. He seemed irritated when I answered kindergarten.
<laughs> สังเกตดูว่าสิ่งแรกเนี่ย ข้อความนี้เป็น tense อะไรก่อนนะคะ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ หลาย ๆ อย่างไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียว tense อันนี้คือ past tense สังเกตจากอะไรจากคำที่เป็นกริยาคือ verb นะคะ เขาเติม ed คำแรกก็คือ came นะคะ came มาจาก come คำที่สองคือ asked มี ed เป็น past tense แน่นอน คำที่สามคือ was verb to be นะคะ ก็เป็น past tense เพราะว่า I ต้องใช้แค่ am ถ้าไม่ใช่ past tense ใช่ไหม แล้วก็ seem เติม ed irritated อันนี้เนี่ย irritated ถ้าประโอ๊ตจำไม่ผิดนะปุ้นไม่แน่ใจ เขาไม่ได้เป็น verb นะคะ เป็น adverb น่าจะเป็น adverb seem irritated หรือ adjective ไม่น่าจะเป็น adjective อันนี้ต้องไปเช็คนะคะ แต่เขาไม่ใช่ verb verb คือ seem นะคะ แล้วก็หรือโบทอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ไม่เป็นไร คือไปเช็คต้องไปเช็คนะคะ เพราะว่าไม่แม่น grammar นะ แล้ว answer อันนี้คือ verb แน่นอนเป็น past tense หมดเลยนะคะ ที่โบท comprehend ก็คือทำความเข้าใจว่าเขาบอกอะไรออกมาเป็นภาษาไทยภาษาของเราได้ความว่ามีตำรวจนายหนึ่งมาที่บ้านฉันและถามฉันว่า อยู่ที่ไหนคุณน่ะอยู่ที่ไหน ระหว่าง 5 กับ 6 คือในภาษาอังกฤษเขาแปลว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเวลาตำรวจถามภาษาไทยเราเขาก็ต้องบอกว่าตอน 5 โมงกับ 6 โมงคุณอยู่ไหน อย่างนี้ก็จะตอบไม่ผิดนะ คือถ้าเป็นภาษาไทยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้า มันเป็นเวลาก็พูดไปสิ5โมง6โมง คือในภาษาอังกฤษเขาไม่มี5โมง6โมงเขาไม่พูด o'clock กันไง เราเรียนรู้มาว่าไอ้คำว่าโมงในภาษาอังกฤษคือ o'clock หรือ AM PM อย่างนี้ แต่เวลาคุยกันน่ะ ไม่นิยมที่จะพูดเขาจะพูดตัวเลขไปเลยไง ก็เลยทำให้มีความเข้าใจผิดกันได้ แต่ ก็อาจจะเกิดจาก ความเข้าใจของบุคคลได้เช่นกันนะ อันนี้มันเป็นขำๆไงนะ พอได้ยินคำถามนั้นฉันก็ตอบตำรวจไปนะ แล้วตำรวจก็ดูเหมือนจะหงุดหงิดกับคำตอบของฉันมาก เพราะฉันตอบไปว่า อยู่โรงเรียนอนุบาล <laughs> เอาละค่ะ ก็หวังว่า วันนี้ทุกๆคนจะได้เรียนอะไรจากคลิปนี้ไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ หัดกันต่อไปฝึกปรับโทนออกเสียงคำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือใจเย็นๆ อย่าโมโหตัวเองจน เลิกไปเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนต้องมีความหงุดหงิดแน่นอนนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ